สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องราวใหม่อีกเรื่องหนึ่ง ในหัวข้อภายใต้ความผิดหวังกับพระเจ้านะครับซึ่งปรากฏอยู่ใน Disappointment with God ซึ่งเขียนโดยฟิลิปยังซีนะครับ ผมพยายามที่จะเอาเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เพื่อที่อธิบายความให้พี่น้องได้ฟัง ในสไตล์ของผมผมได้เรียบเรียงบางสิ่งบางอย่างใหม่ ในวันนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของทำไมพระเจ้าถึงไม่อธิบาย ในช่วงท้ายๆของพระธรรมโยบนะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่ปรากฏออกมาอย่างหนึ่งก็คือเอลีฮูครับเอลีฮูซึ่งเป็น หนุ่มที่เป็นเพื่อนของโยบนะครับโยบเนี่ยท่านมีท่านมีเพื่อน วัยรุ่นเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นเอลีฮูหนุ่มเลือดร้อนเนี่ยนะฮะได้พูดจาเยาะเย้ยถากถางโยบ ดูเหมือนว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่เกรงใจโยบเลยว่าโยบนั้นเป็นคนชอบธรรมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเอลีฮูเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูตัวเองซึ่งผิดกับธรรมเนียมของคนยิวเป็นอย่างมาก แต่ อย่างไรก็ตามครับเอลีฮูนั้นก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาและมีความจริงใจและหวังดีกับโยบ ฉะนั้นเอลีฮูนั้นเมื่อทนไม่ไหวที่เห็นโยบนั้นรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ฟังเขาเขาผิดหวังกับพระเจ้าเขาปรารถนาที่จะว่าความกับพระเจ้าเอลีฮูนั้นก็ได้เยาะเย้ยถากถางโยบครับ เพราะว่าโยบอยากให้พระเจ้ามาหาเขา โยบอยากจะให้พระเจ้าอธิบายว่าทำไมเขาต้องเจอแบบนี้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันดูไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าโยบเองนั้นลึกๆท่านก็มีความศรัทธาในพระเจ้าอยู่แล้วครับและท่านก็ไม่ทิ้งพระเจ้าแต่ท่านผิดหวังเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้อธิบาย และทำไมพระเจ้าถึงไม่อธิบายครับ เอลีฮูพูดในทำนองนี้ครับว่า คุณอย่าคิดว่าพระเจ้าจะสนใจคนที่ไม่มีความสำคัญไม่สลักสำคัญอะไรอย่างคุณอยู่อีกหรือ นี่ยังคิดว่าพระเจ้าจะสนใจคนที่ไม่สลักสำคัญอะไรอย่างท่านอยู่อีกหรือ เนี่ยครับคือประเด็นที่เอลีฮูหนุ่มเลือดร้อนได้พูดจาเยาะเย้ยต่อว่าโยบครับ ท่านลองคิดดูนะ ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างจักรวาลแผ่นดินโลกนี้จะลงมาเหยียบพื้นโลก และเฉพาะเจาะจงจะมาตอบคำถามของคุณเนี่ยเหรอ เฉพาะเจาะจงจะมาหาท่านเนี่ยเหรอ แล้วพระเจ้าจะต้องมานั่งอธิบายอะไรให้ท่านฟังอีกหรือ คิดดูดีๆนะท่านโยบ เนี่ยครับคือ ก็มีเหตุผลนะครับแต่เป็นเหตุผลในมุมมองของเอลีฮูหนุ่มเลือดร้อน ขณะที่เอลีฮูนั้นพล่ามไปเรื่อยๆปรากฏว่ามีอะไรเกิดขึ้นพี่น้องพระคัมภีร์บันทึกครับว่ามีก้อนเมฆเล็กๆโผล่ขึ้นมาที่ขอบฟ้าเหนือบ่าของเขา ในขณะที่เมฆก็ค่อยๆลอยเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าเมฆก็เล็กๆนะครับเมื่อเข้ามาใกล้มากขึ้นกลายเป็นพายุก่อตัวเป็นพายุเลยครับแล้วก็มีเสียงมีเสียงที่ไม่มีเสียงใดเหมือนดังก้องกังวานออกมาเลยครับ แล้วเอลีฮูก็ ถึงกับหยุด สะดุดครับ มี disruption เลยครับ หยุดพล่ามทันที โยบก็กลัวจนตัวสั่น เอลีฮูตกใจกลัวนะครับโยบก็ตกใจกลัวเหมือนกันครับ พระเจ้าตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับพระเจ้าตัวจริงเสียงจริงผู้ทรงสร้างจักรวาลจะมาเหยียบพื้นโลกแล้วครับจะมาอย่างเฉพาะเจาะจงเลยไหมครับมาหาพวกเขา เพื่อที่จะตอบคำถามของเขาเรื่องความอยุติธรรม พี่น้องครับเมื่อถึงเวลานะพระเจ้าก็จะอธิบายพระเจ้าก็สำแดงแต่ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่พระเจ้าจะต้องอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้เราฟัง พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ การที่พระเจ้าเก็บบางสิ่งบางอย่างไว้เป็นสิ่งลี้ลับซึ่งเป็นของพระองค์แต่พระเจ้านั้นเปิดเผยสิ่งที่เราจะต้องทำ ตามบัญญัติของพระเจ้าอันนี้คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อยี่สิบเก้า โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลาย แต่สิ่งที่ทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลาย และของลูกหลานของเราเป็นนิจเพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัตินี้ โปรดฟังอีกครั้งครับ สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลายแต่สิ่งที่ทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลายและของลูกหลานของเราเป็นนิจเพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัตินี้ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดนะครับว่าสิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระเจ้า และเรา ได้รับการสำแดงจากพระเจ้าและสิ่งที่ทรงสำแดงจากพระเจ้า ในทุกวันนี้นั้นก็คือพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือธรรมบัญญัติของพระองค์ โดยมีวัตถุประสงค์ครับก็คือเพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้น นี่ครับคือท่าทีแห่งการเชื่อฟัง ฉะนั้น พี่น้องครับแท้จริงแล้วพระเจ้านั้นได้ตอบ และพระเจ้าอธิบาย ถึงความหมายของความทุกข์ยากลำบากผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าเรียบร้อยหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับในมุมมองของโยบเราต้องเข้าใจว่าโยบนั้นน่าเห็นใจ เพราะว่าในสมัยของโยบนั้นก็ยังไม่มีพระคัมภีร์ ไม่มีการบันทึกว่ามีพระธรรมเล่มในนะครับเขียนเสร็จในสมัยของโยบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมโยบนั้นก็คือ เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาที่ดีครับในเรื่องความผิดหวังจากพระเจ้า ความผิดหวังดูเหมือนว่าพระเจ้าจะให้มา แต่ว่าความผิดหวังนั้นไม่ได้ทำอันตรายต่อความศรัทธาที่โยบมีต่อพระเจ้า แม้ว่า อาจจะมีแกว่งไปแกว่งมาบ้างนะครับแต่ว่าเขาไม่สูญเสียความเชื่อความศรัทธาของเขาที่มีต่อพระองค์เลย บางทีเราอาจจะคิดนะครับว่า พระเจ้าน่าจะพูดอะไรอะไรบ้างนะแบบชนิดที่ว่าโยบเอ๋ยเราเสียใจจริงๆนะ กับสิ่งที่เกิดกับเจ้า แค่พระเจ้าแสดงความเห็นอกเห็นใจนิดๆผมคิดว่า โยบคงได้รับมีกำลังใจมหาศาล พระเจ้าอาจจะน่าจะพูดนะครับอาจจะพูดอย่างนี้ว่าเจ้าอดทนกับความยุติธรรมมามากมายเพื่อเรา และเราก็ภูมิใจในตัวเจ้า นั่นคืออีกนิดหนึ่งครับอีกประโยคหนึ่งก็ทำให้โยบนั้นก็ดีใจใจชื้นเลยพี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหมครับ หรือพระเจ้าอาจจะบอกว่าเจ้าไม่รู้หรอกว่าเจ้ามีค่าต่อเรา และต่อสากลจักรวาลมากขนาดไหน เพียงแค่ เจ้าเด็ดดอกไม้ก็สะเทือนถึงดวงดาวแล้ว แค่นี้ครับ โยบก็คงจะ มีจิตใจฟื้นฟูขึ้นมาทันที และสามารถที่จะเดินผ่านความทุกข์ยากลำบากได้แต่แต่พระเจ้าไม่อธิบายไม่พูดเลย คนเรานะครับพี่น้อง มีความ รู้สึกดีเมื่อเราได้ยินคำปลอบใจ เมื่อเราได้ยินสิ่งที่ดีๆจากคนที่เรารักคนที่ห่วงใยเรา แน่นอนครับ คำชมคำหนุนใจ การให้กำลังใจ บวกกับความเห็นอกเห็นใจ อย่างน้อยๆก็อธิบายให้โยบได้รู้ถึงเหตุผลว่าอะไรอยู่เบื้องหลัง อะไรอยู่เบื้องหลังที่เกิดขึ้นในบทที่หนึ่งบทที่สองแค่นั้นแหละครับผมว่าโยบสู้ตาย แต่พี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นพระเจ้าไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลย คำตอบของพระเจ้ากลับกลายเป็นคำถามครับ เมื่อถึงบทที่สามสิบห้าผ่านไปตั้งสามสิบห้าบท เหลืออยู่อีกไม่กี่บทก็จบแล้ว แต่พระเจ้าก็ยังไม่ตอบพระเจ้า กลับถามครับถามหลังจากไหนหลังจากที่พระเจ้าได้ให้เขานั้นเห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน พระเจ้าไม่ได้ตอบคำถามความสงสัยของมนุษย์ เลย แต่พระเจ้ากลับถามคำถามโยบเมื่อให้มนุษย์หรือโยบนั้นได้มองเห็นสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วพระเจ้าจะช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ยากได้ไหม พระเจ้าจะช่วยโลกนี้ทั้งโลกให้พ้นจากความอยุติธรรมได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอน พระเจ้าไปพูดถึงเรื่องความยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ของธรรมชาติ เหมือนพระเจ้ากำลังพาโยบเดินชมหอศิลป์ส่วนตัวครับ หอศิลปะหอศิลป์ส่วนตัวที่แสดงผลงานชิ้นเอกของพระองค์ ค่อยๆเล่า ค่อยๆบอกโยบถึงความภาคภูมิใจในชิ้นงานต่างๆของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นแพะภูเขาไม่ว่าจะเป็นลาป่าไม่ว่าจะเป็นนกกระจอกเทศและนกอินทรี พูดราวกับว่าพระองค์แปลกใจกับผลงานของพระองค์เองนะครับ พูดราวกับว่าบทกลอนตอนท้ายของพระธรรมโยบนั้นสวยงามมากไม่แพ้วรรณคดีเรื่องไหนๆของโลกเลย นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับโยบเป็นคำถามครับ แม้ในขณะที่เรากำลังชื่นชมความสวยงาม ตามธรรมชาติ ในชีวิตของเรานะครับหรือบทกลอนบทกวีต่างๆก็คงจะมีคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงใช้บทกลอนบทกวีต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกับโยบ ทำไมพระเจ้าจึงมาสอนโยบให้ชื่นชมธรรมชาติตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกันเลยครับ คำตอบสั้นๆก็คือเกี่ยวครับ แต่เมื่อโยบเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า โยบกลับกลายเป็นเคารพยำเกรงพระผู้สร้างธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ และยอมรับอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าอำนาจอธิปไตยสูงสุดของพระเจ้าที่พระเจ้าทำอย่างไรทำอะไรก็ได้ ในโลกนี้ หรือแม้แต่ทำอะไรทำอย่างไรก็ได้กับลูกของพระองค์ แต่ โปรดอย่าลืมครับว่าพระเจ้าทำอะไรอย่างไรก็ได้ก็จริง พระเจ้าก็รัก ลูกของพระองค์เสมอ รักลูกทุกๆคน เสมอ นั่นคือคำตอบสุดท้ายครับ ถ้าถามว่าพระเจ้ายังรักเราอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับเราต้องตอบอย่างมั่นใจว่าพระเจ้ายังรักเราอยู่ท่ามกลางมรสุมชีวิตท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก ท่ามกลางปัญหาต่างๆที่ลุมเร้า ที่เข้ามาถาถม โถมเข้ามาในชีวิตของเรา นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับหลายท่านเจ็บป่วยไม่สบาย หลายท่านเป็นโรคร้าย หลายท่านกำลังมีคำถามหลายอย่างกับพระเจ้า หลายท่านผิดหวังกับพระเจ้าหลายท่านท้อใจออกห่างจากพระเจ้าไปแล้วพี่น้องครับหากท่านได้ยินเสียงนี้ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องได้ทุกเข่าอธิษฐานนะครับ หากท่านยังยอมรับว่ามีพระเจ้าอยู่หากท่านมีประสบการณ์หรือเคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าแต่ณเวลานี้ท้อถอยเสื่อมโทรมลงพี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตาครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอำนาจอธิปไตยสูงสุด และในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ทรงรัก ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างผู้ที่พระเยซูตายแทน ก็คือพวกข้าพงษ์ทั้งหลาย ทุกคน และความรักของพระองค์ไม่จืดจาง ความรักของพระองค์เสมอต้นเสมอปลาย ความรักของพระองค์นั้นไม่มีอะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ได้ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตา อธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าประทานกำลังใจกำลังเรี่ยวแรง ในการเผชิญ ในการผจญกับการทดลองการล่อลวงทั้งหลาย ในขณะเดียวกันขอทรงโปรดเมตตาสำหรับพี่น้องท่านผู้โสที่เจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายอ่อนแอ ร่างกายเสื่อมถอย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดฟื้นฟูขอพระเจ้าประทานกำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตรักษาชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจนถึงวันที่พระองค์จะกลับมารับข้าพระองค์หลายไปอยู่กับพระองค์ วันที่เราจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยขอมอบชีวิตทั้งกายและใจจิตวิญญาณไว้อยู่ในการทรงนำการครอบครองการอารักขาของพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
วันนี้เป็นวันอันเปรมปรี เป็นวันพระเจ้าตั้งไว้ วันหมดกังวลและห่วงใย เป็นวันงดงามวิไล เชิญเราทั้งหลายมาบรรเลงเพลงสาธุการพระนาม สรรเสริญพระเจ้าด้วยจริงใจ รักใครภักดีติดตาม เมื่อการพระเจ้าสร้างโลกลา ทรงสร้างสว่างขึ้นก่อน ประทานพระพรความรอดให้ โดยใช้พระคริสต์บวร พระองค์มิใช่ไปมวยมอนพระจรจากฟ้ามาดิน ช่วยให้ชาวชนพ้นมนทิน รับแสงสว่างอาจิน เรารับพระพรพระเมตตา เวลาหยุดพักวันนี้ เมื่อเราลงลับดับชีวิต ขอไปสู่ที่เปรมปรี สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณ องค์เดียวเรารักยิ่งชีวา หาในไม่มีเปรียบปาน